ปุ๋ยมูลไส้เดือน และก็การเลี้ยงผึ้ง และก็การปลูกผักครับที่เรามีด้วยกันสามกลุ่มนะครับ กลุ่มเปราะบางที่นี่ที่ทำอยู่นะครับสามกลุ่มด้วยกัน ในปัจจุบันผลตอบรับของชุมชนก็คือที่เราได้รับนี่ก็คือมีกิจกรรมร่วมกันนะครับ คือวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดหรือเวลาว่างเนี่ยชุมชนเขาจะมีการรวมกลุ่มทำกันนะครับ เป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพหรือบางคนเนี่ยก็จะไปต่อยอดในในในอาชีพของตนเองในอนาคตนะครับ เพราะว่าทางกลุ่มเนี่ยก็พยายามที่จะผลักดันในในปัจจุบันด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ
วิธีการทำคือเอาขี้มูลมูลวัว มาตากแดดให้แห้งเสร็จแล้วก็ เอาไปแช่น้ำ สักหนึ่งอาทิตย์ แล้วก็เอามา เอามา พอครบหนึ่งอาทิตย์แล้วก็ เอา มาใส่ใน เรือนตัวเพาะ แล้วก็เอาไส้เดือน ถ้ายังไม่ชื้นพอก็เอาน้ำมาลด แล้วก็เอาไส้เดือนมาปล่อย แล้วก็หลังจากนั้นก็ รอเก็บ เจ็ดวันจะมาดู
ไม่มีผักอย่างเดียวไอ้ผักและผึ้งนี่ไส้เดือนเนี่ย บัวผักก็เอามันทำรังไว้ตรงนี้แล้วตั้งขาย ครับขายตรงนี้ มีคนซื้อเนี่ยหลายคน ทั้งหมู่บ้านเลย ครับ
ในปัจจุบันที่เรายังขาดอยู่นะก็คือเรายังขาดในเรื่องของเอ่อยังมีทั้งเรื่ององค์ความรู้ทั้งเรื่องอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ในงานวิชาการเนี่ยเราก็อยากจะได้ ผู้ที่มีความรู้มาช่วยส่งเสริมนะครับ ส่งเสริมน้องๆ ส่งเสริมกลุ่มอาชีพในชุมชนนะครับ
แนนชัยยันตรงดอกอานะ N A N แล้วก็ C H A I Y A N T R O N G T O K A N.